World Bank หรือธนาคารโลกได้รายงานว่าการท่องเที่ยวของลาวในปี 2024 นี้จะขยายตัวขึ้นเป็น 10%ในปี 2024 นี้รัฐบาลแห่งสปปลาวได้จัดงาน Visit Lao Year หรือปีท่องเที่ยวของลาว ซึ่งก็คาดหวังว่าจะดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในประเทศบ่ต่ำกว่า 4.6 ล้านคน และนี่คือโอกาสทางเศรษฐกิจที่สำคัญ การท่องเที่ยวของลาวมีสัดส่วนประมาณร้อยละ 5% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ในขณะที่ธนาคารโลกได้ประเมินการว่าการท่องเที่ยวของลาวนั้นสามารถเติบโตได้ร้อยละ 10% ของ GDP ด้วยการลงทุนและการปฏิรูปที่เหมาะสม การมาของโควิด-19 ได้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลก และหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือภาคการท่องเที่ยวของลาวที่ทางธนาคารโลกได้เบิ่งว่าการท่องเที่ยวของลาวนั้นกำลังเผชิญอยู่กับการขาดโน้ตฮาวหรือความเข้าใจทางการตลาดของการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนี้จะช่วยให้รัฐบาลสปปลาวปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดท่องเที่ยว ผลิตภัณฑ์และมาตรฐานการบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดนักท่องเที่ยวต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก รายงานจากธนาคารโลกฉบับใหม่นี้ได้ให้ข้อมูลข่าวกรองด้านการตลาดดังกล่าว โดยระบุประเด็นสำคัญ 3 ประการสำหรับการท่องเที่ยวของลาวหลังสถานการณ์โควิด-19 ได้แก่การติดตามตลาด การพัฒนาทักษะ และการตลาดส่งเสริมการขายแบบกำหนดเป้าหมาย นอกจากนี้ทางธนาคารโลกยังแนะนำการดำเนินการที่มีลำดับสำคัญ 8 ข้อต่อไปนี้ ข้อที่ 1 คือดำเนินการสำรวจประจำเพื่อรวบรวมสถิติ อุปสงค์อุปทาน และผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อม ข้อ 2 คือเฮ็ดให้เป็นการรวบรวมข้อมูลแบบดิจิตอลความหมายก็คือรวบรวมข้อมูลแบบทันสมัยโดยใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์ ข้อที่ 3 ก็คือพัฒนาและดำเนินการหลักสูตรการฝึกอบรมการต้อนรับทั่วไป ที่ตอบสนองความต้องการของภาคส่วน และสร้างขีดความสามารถของบุคลากร ข้อ 4 ก็คือปรับปรุงความสามารถของอุตสาหกรรมการบริการในการสื่อสารกับลูกค้า ข้อต่อไปก็คือการ restart เริ่มต้นใหม่ขยายโปรแกรมการฝึกอบรมตลาดการท่องเที่ยวของจีน เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ประกอบการจะสามารถรองรับตลาดจีนที่กำลังเติบโตได้ว่าง่ายๆก็คือนักท่องเที่ยวจีนอาจจะเข้ามาหลายในอนาคต ข้อถัดไปก็คือมุ่งเน้นแคมเปญหรือการโฆษณาในตลาดที่มีความสำคัญ ข้อที่ 7 คือเน้นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติความหมายของข้อนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าปัจจุบันสปปลาวมีจุดเด่นคือการท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ถ้าจะให้ไปแข่งขันในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่ทันสมัย หรือสถานที่บันเทิงก็คงจะแข่งขันได้ยาก เพราะฉะนั้นควรสู่จุดเด่นก็คือการท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญ และข้อสุดท้ายก็คือ เพิ่มการใช้โซเชียลมีเดียและอินเทอร์เน็ตในแคมเปญการตลาด หรือใช้อินเทอร์เน็ตในการโปรโมทการท่องเที่ยวให้ดีขึ้น